สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว TikTok วันนี้เราจะพามาดูในลักษณะของเส้นคู่แท้ เส้นคู่บุญ เส้นคู่อุปถัมภ์และเส้นคู่รวย เราจะเริ่มต้นจากตรงนี้เป็นเส้นชีวิตนะคะ ตรงนี้คือเส้นสมอง ปากกาเราเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นใจนะคะ ในลักษณะของเส้นคู่แท้นั้น เส้นคู่แท้นั้นจะเริ่มต้นจากตรงนี้เนินเรื่องคู่ เส้นคู่จะเริ่มมาจากริมมือนะคะ แล้วเรามาดูว่าเป็นคู่แท้ไหมมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วเส้นจะหักตรงนี้ลงมา โค้งลงมาจนชนเส้นหัวใจในลักษณะถ้าเป็นเส้นแบบนี้ก็คือเส้นคู่แท้ คู่นี้จะอยู่กันจนแก่เฒ่า จนตายจากนะคะ จะแก่เฒ่าหรือเปล่าไม่รู้แต่จะอยู่ด้วยกันจนตายจากกันนะคะ แล้วเรามาดูในลักษณะของเส้นอุปถัมภ์คู่รวยนั้น เส้นคู่รวย เส้นอุปถัมภ์คู่รวยก่อน เส้นวาสนาไม่ว่าจะขึ้นมาจากตรงไหนก็ตามนะคะ ตรงนี้ทีนี้เราจะให้ขึ้นมาจากส้นมือ วิ่งไปจนถึงเส้นใจหรือเลยเส้นใจไปก็ได้ แล้วเส้นอุปถัมภ์นั้นมาจากเนินวิปริตนะคะ อันนี้ก็คือเส้นอุปถัมภ์คู่รวยนะคะ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของเส้นคู่บุญ เส้นคู่บุญนั้นจะเริ่มจากตรงนี้ของเส้นชีวิตนะคะ ตรงไหนก็ได้ของเส้นชีวิต แต่ลักษณะของเส้นคู่นั้นจะลงไปถึงตรง คู่ตีเส้นมากับเส้นของลักษณะของเส้นชีวิตเลย อันนี้เรียกว่าเส้นคู่บุญ แล้วเส้นคู่รวยอ่ะ เส้นคู่รวยก็คือเริ่มจากตรงนี้เหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตรงนี้มันจะต่อเป็น ไปชนกับเส้นวาสนานะคะ หรือไม่ก็เลยไปชนถึงเส้นชีวิตเลย อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าเส้นคู่รวย หากเพื่อนๆสนใจที่จะวิเคราะห์ลายมือเข้าโปรไฟล์จิ้มลิงก์ทักทายมาหากันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไป